นี้เดี๋ยวจะ ให้ดูเจ้าโดรนที่มันมีกล้องติดด้วยนะครับจำชื่อรุ่นไม่ได้น่าจะเป็น JS ยี่สิบสาม ตัวนี้ก็อยู่กับผมมาปีกว่าๆนะครับ มาจากของผม อุปกรณ์ที่มีไม่ไม่ไม่ต้องดูดีกว่า อันนี้มันเป็นพวกกาดกันใบอะไร คือเจ้า เจ้าตัวนี้ ใช้แอป นี่ครับ แอปตัวนี้ เค วาย ยู เอฟ โอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาให้ดูที่หลัง นี่ฮะเขาใช้แบตรุ่นนี้ ด้านหน้าเขาก็มีไฟที่ผมเลือกมาสีส้มเนี่ยเพราะว่าเวลามาถ่าย วิดีโอรีวิวมันก็จะค่อนข้างจะง่ายอะนะ ถอดอย่างนี้ มันน่าจะชาร์จเป็น Type C นะเพราะว่าสายชาร์จของเขามันเป็นเนี่ยจะเป็น อ่าไมโคร ยู เอส บี ครับ ของเล่นเนี่ยแต่ว่ามันมีกล้องถ่าย วิดีโอ ถ่ายรูปมาด้วยนะครับตรงนี้ ส่วนไอ้ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์การชน ตอนเราหยิบออกมาก็กางออกแบบนี้ครับ อย่างนี้เลย แบตก้อนหนึ่งก็ ห้านาทีสิบนาทีประมาณนี้ไม่เกิน เห็นไหมมันมีเซ็นเซอร์อยู่ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ความสูงคือมันจะล็อกมันจะลอยของมันอยู่อย่างนั้นในความสูงที่เรากำหนดไว้ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็เป็นตัว วิทยุควบคุมนะครับนี่เป็นอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวผมติดเจ้าตัวนี้ไว้ให้ดูก่อนละกัน นี่ก็เอามือถือเราอะ ใส่เข้าไปอย่างนี้ฮะ ที่ผมใช้นี่เป็น Xiaomi ที่รีโมทมีแล้วมันมีปุ่มเปิดปิดตรงนี้ on off นะครับ อันนี้ ขึ้นลงอัตโนมัติ ก็เวลาเอาขึ้นก็กดปุ่มเนี้ย มันก็จะโดรนมันก็จะลอยตัวขึ้นมานะครับ เคยทำรีวิวไว้แล้วเมื่อปีที่แล้ว ที่ปุ่มอะไรวะอ๋ออันนี้ปุ่ม flip flip อันนี้เป็นปุ่ม นี้ speed อันนี้ flip มันจะมีปุ่มอยู่ด้านข้างอย่างนี้ฮะ แบบนี้แบบนี้ ตัวนี้น่าจะ ไม่รู้ดิไม่ได้ล็อกแต่ไอตัวนี้ปรับปรับมุมของกล้อง นะครับ เดี๋ยวบอกก่อนนะฮะผมรีวิวนะฮะไม่ได้ขายไม่ได้มีมาสต็อกก็จะซื้อไปดูตามลิงก์แล้วไปถามพ่อค้า ท่านนั้นๆหรือร้านค้านั้นๆเอาเองนะครับ เวลาจะเริ่มเล่น ก็แบบนี้นะครับ เปิด เก็บไว้นาน ตัวอะไรมาเกาะก็ไม่รู้ เปิดสวิตช์ที่โดนนี้ เห็นนะ กล้องมันก็จะเริ่มทำงานแล้วแล้วเราถึงมา มาที่นี่ฮะ มากดเปิดที่วิทยุ แค่นี้ครับ ไฟมันจะกระพริบแล้วก็นิ่งใช่ไหม ทีนี้ผมจับไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวมีอุบัติเหตุ ไปจับ Wi-Fi กับกล้องก่อนครับ รอแป๊บนะฮะ เพราะคลิปนี้เราก็ถ่ายเลยแบบไม่ต้องตัดต่อครับขี้เกียจ อ่าเนี่ย Pro เจ เอส แปด เค ตัวนี้ฮะก็กดเข้าไปเลยครับ เชื่อมต่อแล้ว แล้วเราก็ไปที่แอป เค วาย ยู เอฟ โอ ตัวนี้ไอเรื่อง setting อะไปเล่นเอาเองเถอะไม่ไม่ไม่ต้องไปสนมันหรอก นี่นี่นี่ เราก็มากด start ยังไม่มาวะ ไม่ต้องกลัวเล่นของพวกนี้ เจอปัญหาทุกคนครับคือเราเราใช้งานใหม่ๆอะนะ Connect เขาบอกให้ Connect device ยังไงวะ เวลาเราเชื่อมต่อกับระบบเขาแล้วเราจะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตไม่ได้มันก็ถูกอยู่แล้วอะ เราต้องปิดดูก่อน เอาใหม่นะครับ อันนี้คือตัวโดรนมันพร้อมใช้งานแล้วแหละผมกำลังเชื่อมต่อกล้องให้ดูจริงๆมันมันมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยรอดู มาลุ้นไปด้วยกันครับสำหรับคนที่เล่นเจ้าตัวนี้อยู่ อีหยังวะ ปิดก่อน อ่ามาแล้ว แค่หมุนมันทีเดียวมันก็มาเฉยเลยดูเลย เออนี่ครับเห็นไหม อ่ามันก็จะมาประมาณนี้ อ่านี่ครับ เดี๋ยวลองติด เครื่องดูนะครับติดเครื่องวิธีการติดเครื่องเราต้อง อ่าโยกจอยสติ๊กของมันสองข้างเนี้ยเป็นตัว V เข้าหาตรงนี้นะครับทีนี้มือผมไม่ว่าง ก็จะทำอย่างนี้ ก็จะเห็นว่าตัวโดรนมันจะติดเครื่องแล้วนะครับ เออเวลาว่าเราเราสั่งให้มันเชื่อมต่อการทำงานแล้วมันติดเครื่องนี่ ดูเหมือนกล้องมันเริ่มทำงานปกติแล้วครับ ตัวนี้ก็เป็นที่เร่งเครื่องมันนะฮะ เห็นไหมฮะ แต่พอเอามือจับไว้ อันนี้คือลดลง วิธีดับเครื่องมันต้องแยกออกแยกขานี้ขานี้ออกมาในลักษณะนี้ นี่มือเดียวเหมือนเดิมเนี่ย ดับแล้วเห็นไหมครับ อันนี้คือปุ่มที่ออโต้ อ่าเหมือนกันครับ อ่า หยุดไว้ มาติดเครื่องให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้ายตรงนี้ถ้าเวลามันบินอยู่มันจะเป็นอย่างนี้มันจะมาข้างๆ ถ้า มาขวามันจะมาแบบนี้ อันนี้กดหน้ามันก็จะเดินหน้า หลังแต่อันนี้เวลาเลี้ยวงี้มันจะหมุนอย่างนี้ครับ อันนี้ผมเอามือจับไว้ นะครับ ดับก่อน แยกออกตรงนี้นะครับ ส่วนไอ้ตัวปุ่มตรงนี้เป็นปุ่มฟลิปมันก็พลิกมาแบบนี้ นะครับ ยังไงต่อดีวะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกล้องนะฮะให้ดูกล้องนะ ดูปุ่มตรงนี้นะ อันนี้คือมันขึ้นเลยอันนี้ลงนี่ตามตามตาม ตรงนี้เลย อ่าครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นปุ่มกันชน น่าจะเป็นปุ่มนี้เวลาเปิด เดี๋ยวจะดูแรงต้านมันนะครับเพราะเราเปิดปุ่มกันชนแล้วเป็นไง นะ เออใช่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  ดับก่อน <laughs> จะเป็นคลิปที่มันแปลกๆเลยอันนี้น่าจะเป็นปุ่ม เซ็นเซอร์ตรงใต้เนี่ยฮะ ความสูงมันตรงเนี้ย เป็นโดรนที่มันเป็นมอเตอร์ brushless นะครับ มอเตอร์ brushless ก็คือมันไม่มีแปรงถ่านมันค่อนข้างจะทน แต่ว่า มันจะไม่มี จี พี เอส จี พี เอส มันจะดีกว่าตรงที่ว่า เวลาเราบินปุ๊บ มันจะล็อกไว้เลย อยู่ในตำแหน่งเดิมๆของมัน ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มที่ถ่ายรูป ตรงนี้เป็นถ่ายวิดีโอ เช่นผมกดถ่ายวิดีโอตรงนี้ ลองดูกันอ่า เนี่ยเริ่มละ หนึ่ง สอง สาม โดรนกล้องของโดรนพวกนี้จะไม่มีเสียงนะ เพราะเสียงใบพัดมันกวน เขาก็เลยตัดวงจรที่รับเสียงออกไปแล้วทีนี้ ยังไงต่อ ภาพไฟล์เป็น เอ็ม พี โฟร์ ก็จะไปตกอยู่ที่ memory ของกล้องเรานั่นเองครับ กดหยุด นะครับ วันนี้ก็คง มีแค่นี้นะ คงไม่ได้มีบินให้ดูหรอก เพราะว่า เพราะว่าเขาทำกันเยอะแล้ว นะฮะ แอปมันก็ใช้ได้นะ เป็นไปตามนี้นะครับ สวัสดีครับ เลิกเล่นก็ ปิดครับ ปิดปิด ที่โดนปิดละ เค วาย ยู เอฟ โอ ครับ เก็บเก็บ ก็เก็บอย่างนี้ฮะ ใบตรงนี้อย่าไปขันให้มันแน่นนะ ก็ต้องปล่อยให้มันให้ตัวแบบนี้แหละ มันอาศัยแรงเหวี่ยง นะครับ ก็เป็นคลิป ที่มาแนะนำการใช้โดรนของเล่นพวกนี้ มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ พับเก็บ ด้านหลังนี่จริงๆเขามีน็อตมาให้ด้วย อยู่ในนี้ อยู่ในถุงในถุง เป็นฐาน สอง เอ สามก้อน นะครับ เสร็จแล้วก็เก็บไปอย่างนี้ พวกการ์ดกันใบอะไรรีวิวพวกนั้นมัน ดูกันไปเยอะแล้วฮะ ไม่น่าจะมีปัญหา โอเคนะครับ ส่วนใบพวกนี้ JS ยี่สิบสาม มันสามารถสั่ง อะไหล่ได้จากทั่วไปเลยครับ จากแอปพลิเคชันเนี่ยเดี๋ยวแปะไว้ให้ โอเคนะครับ ก็จบการ แกะกล่องแล้วก็บินในมือไปด้วยเวลา สิบห้า นาที สามสิบ วินาที เอาเอาไว้แค่นี้นะครับ เพราะว่า ไอ้เรื่องสอนบินมันมีเยอะอะแต่เมื่อกี้ก็ให้ดู ปัญหาและการใช้งานทั่วๆไปกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวรอบหน้าเอาเป็นแบบมี จี พี เอส มาให้ดูนะครับ